เตรียมตัวรับการมาของเขาได้เลย เขาคือใครขอไพ่บอกทีนะคะ ใครกำลังจะมาหาคุณนะคะ ขอไพ่บอกที ขอไพ่บอกคุณทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคุณกันก่อนนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย The Lover นะคะ พลังงานของคนราศีเมถุน สิบไม้พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู สามไม้พลังงานของคนธาตุไฟ ควีนถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก แล้วก็เด็กถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดิน มังกรพฤษภกัน มีพลังงานของคนธาตุไฟ คนธาตุน้ำ คนธาตุดิน ราศีเมถุนนะคะ เป็นคนน่ารักสดใส มีเสน่ห์ อาจจะอยู่ในช่วงของการตกหลุมรักนะคะ ได้พบเจอได้รู้จักใครบางคน คนที่คุณรู้สึกว่าตรงสเปคตรงใจของคุณมากๆนะคะ มีความรักอยู่ในห้วงรัก มีหัวใจที่มั่นคงให้กับเขา รอคอยเฝ้าคอยเขาอยู่นะคะอาจจะอยู่ห่างไกลกัน อยู่กันคนละที่ รอคอยที่จะได้มาพบมาเจอกันก็ได้นะคะ พลังงานของคุณเป็นคนที่อ่อนหวานอ่อนโยน เชื่อมั่นในรักแท้ เชื่อมั่นในพรหมลิขิตในโชคชะตานะคะ การที่จะได้พบเจอใครสักคน ตกหลุมรักใครสักคน คุณคิดว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ แต่ว่าเป็นสิ่งที่กำหนดมาให้คุณกับเขาได้มาพบได้มาเจอกันอยู่แล้วนะคะ เรามาดูกันว่าคนที่จะมาพบมาเจอกับคุณเขาคือใครหรือว่าคุณจะต้องเตรียมตัวรับการมาของใครนะคะ ใครจะเดินทางมาหาคุณนะคะ เด็กถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก เก้าไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แปดดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ คิงถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ พลังงานสวยมากๆนะคะ มีคิงถือถ้วยกับควีนถือถ้วยออกมาตรงกันเลย แล้วก็เจ็ดดาบนะคะ พลังงานของคนธาตุลมนะคะ มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุไฟ คนธาตุลมนะคะ ที่ขึ้นมา อ่อนโยนนะคะ อ่อนโยนจริงใจ อ่อนหวาน โรแมนติก สุขุม อยู่ด้วยแล้วอบอุ่นนะคะ เป็นคนที่รักใครรักจริงนะคะ ปิดตัวปิดตาปิดใจให้กับคนที่รักเลยนะคะ ไม่มองใครเลย แล้วก็ตกอยู่ในห้วงรักขังตัวเองกับความรู้สึกที่มีให้กับคนที่อยู่ภายในใจ คนที่สำคัญที่สุดไม่ปล่อยมือนะคะ แล้วก็ให้เป็นหนึ่งเดียวในหัวใจด้วย หากว่าเขาตกหลุมรักใคร ก็คือตกอยู่ในหลุมนั้นเลย ยินดีที่จะอยู่ในหลุมนั้นเลย ไม่ขึ้นออกมาอีกเลยนั่นเองนะคะ เจ็ดดาบนะคะ มีความลับบางสิ่งบางอย่างซ่อนไว้ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่ชอบเซอร์ไพรส์ก็ได้นะคะ เรามาดูกันว่า เขาจะมาพบมาเจอกับคุณทำไมนะคะ เขาจะมาพบมาเจอกับคุณทำไมนะคะ มีบางสิ่งบางอย่างที่เขาทำก่อนหน้านี้แล้วเขารู้สึกผิดนะคะ The Star นะคะ ความหวังนะคะ ความสดใส คนที่อยู่ในใจของเขานะคะ ครอบครัว ความรัก คนรัก คนที่เขารักนะคะ หากว่ามีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันนะคะ ก็เป็นพลังงานของการปรับปรุงความรัก หากว่าความรักกำลังเริ่มต้นก็คืออยู่ในช่วงของการตกหลุมรักอยู่ในโปรโมชั่นความรักนะคะ แล้วก็พลังงานของการสารภาพบางสิ่งบางอย่าง ความชัดเจนมาสารภาพบางสิ่งบางอย่างที่เก็บไว้ซ่อนไว้นั่นเองนะคะ พลังงานของคุณในตอนนี้ คุณเฝ้าคอยคุณรอคอยใครอยู่ คุณมีความรักนะคะ แต่ว่าพลังงานของ The Lover นะคะ นอกจากจะเป็นการตกหลุมรักอยู่ในห้วงรักใครแล้ว อาจจะมีความรู้สึกเหมือนชั่งใจอยู่นะคะ มีความไม่แน่ใจบางสิ่งบางอย่าง ถามหัวใจ ถามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถามเซนส์ในหัวใจของตัวเองนะคะ เซนส์ความรู้สึกของตัวเองว่าจะตัดสินใจยังไงดีนะคะ ชัดเจนดีไหม ไปต่อดีหรือเปล่า แต่ว่าพลังงานของคุณก็คือรักเขาไปแล้ว มั่นคงกับเขามากๆ แล้วก็รอคอยเขาอย่างใจจดใจจ่อเลยนั่นเองนะคะ เหมือนกับว่าถ้าถามก็คือเหมือนกับถามว่ารักทางไกลคุณจะไปต่อได้ไหม คุณควรจะรอเขาไหม คุณรอเขาได้หรือเปล่านะคะ จะเสียเวลาหรือว่าจะเสียใจกับการห่างไกลกับการรอคอยนี้หรือเปล่า พลังงานของคุณใจอยู่ที่เขาแล้ว แต่ว่า ความมีเหตุผลหรือว่าบางสิ่งบางอย่างบางห้วงของอารมณ์มีความกลัวในความห่างไกล ก็เลยเหมือนกับยังไม่แน่ใจนั่นเองพลังงานของคนคนนี้เขาก็ตกหลุมรักคุณอยู่แล้ว ตกหลุมอยู่ในหลุมของคุณอยู่แล้ว มีบางสิ่งบางอย่างที่เก็บไว้ซ่อนไว้ยังไม่ได้สารภาพกับคุณหรือว่ายังไม่ได้เคลียร์ใจกับคุณ อาจจะเป็นความห่างไกลที่ต่างคนต่างกลัวก็ได้นะคะ ก็เลยยังไม่ได้เผยความรู้สึกที่แท้จริงของแต่ละคนออกไปให้กันและกันได้รับรู้ การมาของเขาในครั้งนี้นะคะ อาจจะเป็นเรื่องราวที่เขาเก็บความรู้สึกของเขาไว้ก่อนหน้านี้แล้วเขารู้สึกว่าเขาไม่น่าจะเก็บเขาน่าจะบอกกับคุณให้คุณได้รับรู้นั่นเองนะคะ เหมือนเขามีความหวังเขามีความกล้า เขาเริ่มจะมั่นใจในความรู้สึกของตัวเอง หรือว่ามั่นใจในความรู้สึกของคุณที่คุณมีให้กับเขาแล้ว การมาในครั้งนี้นะคะ เป็นการพัฒนาความรัก เป็นการก่อร่างสร้างตัวของความรัก ไปในอีก step หนึ่งการสร้างครอบครัว ความชัดเจนนะคะ อาจจะเป็นการเปิดเผยตัวเขาเองกับครอบครัวของคุณก็ได้นะคะ สิบเหรียญ หรือว่าทำความสัมพันธ์ของคุณกับเขา ให้ก้าวหน้าไปอีก step หนึ่ง วางแผนถึงการสร้างครอบครัวกันอยู่ร่วมกัน อนาคตที่วางแผนไว้ร่วมกันนั่นเอง Judgment เป็นการเปิดเผย เป็นความชัด เป็นความเคลียร์ ก่อนหน้านี้นะคะ หากไม่แน่ใจในความรัก ไม่แน่ใจในความสัมพันธ์ ไม่แน่ใจในกันและกัน หรือว่ามีความลับบางสิ่งบางอย่างที่เก็บกันไว้ซ่อนกันไว้ไม่ได้บอกกัน การมาของเขาในครั้งนี้ มาเพื่อเคลียร์นะคะ เคลียร์ใจ เคลียร์หัวใจ สารภาพความรู้สึก สารภาพทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่ในหัวใจของเขา ให้คุณได้รับรู้ เพื่อที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์ของคุณกับเขา ให้ก้าวไปอีก step หนึ่งนั่นเองนะคะ